สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้การใช้งานโปรแกรม Paint กันต่อนะครับ วันนี้เราก็จะมาวาดในส่วนของ นก Angry Bird ตัวสีเหลืองนะครับ เอาละเริ่มกันเลยนะครับ ไปที่เครื่องมือ Brush ก่อนนะครับ Brush ก่อน ทำการจุด 3 จุด เพื่อที่จะสร้างสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วไปที่เครื่องมือ เส้นโค้ง curve นะครับ เลือกเส้นขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่เลยก็ได้ครับ เลือกสีดำ แล้วก็ มาเชื่อมจุดทั้ง 3 เข้าด้วยกัน โดยให้มันป่องๆออกนิดหน่อย ป่องๆออกนิดหน่อยครับ นี่ก็เหมือนกัน ให้ป่องๆออกนิดหน่อย เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วใส่ วงกลมครับ วงกลม ทีนี้ ให้กะด้วยสายตานะครับว่าประมาณครึ่งหนึ่งของสามเหลี่ยมนะครับ เราก็จะ สร้างวงกลมขึ้นส่วนล่างของสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็จะ ใส่วงกลม เป็น ดวงตาของเขา นะครับ เท่าๆกัน ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วใส่ ส่วนโค้งครับ แล้วก็โค้ง ประมาณนี้ นี่ครับ ใส่ลูกในตาดำด้วยครับ ใส่คิ้วด้วยเครื่องมือเส้นตรง แล้วก็ ใส่ ในส่วนของจุกของเขานะครับ ก็จะเป็นเส้นโค้ง แบบนี้ แล้วก็ไปยังไงอีก แบบนี้ไหม แบบนี้ ไป ประมาณนี้ แล้วก็ ไปประมาณนี้ไหม <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับเหมือนสับปะรดนะ เอาหางนะครับ หางนี่ต้องใหญ่ๆหน่อย นะ ตัวนี้มันเป็นตัวที่ เจาะไม้ เวลาเล่นในเกมนะครับมันจะเป็นตัวที่ คอย ทะลุไม้ให้เรา ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วทีนี้ เราก็มาที่เครื่องมือยางลบนะครับ ลบเราก็ลบเส้นที่ อะไรที่มันเหลื่อมๆออกมาแล้วก็ทำการกิ๊กกิ๊กด้วยเมาส์ของเรา ลบเส้นที่ ไม่ได้ใช้ออกไป แบบนี้ พยายามอย่าให้เส้นขาดนะครับ เหตุผลที่ครูใช้เส้น ใหญ่ก็เพราะว่า เวลาเราลบมันจะ หนา เส้นมันจะไม่ขาดง่าย ถ้าเราไปใช้เส้นแบบเส้นเล็กสุดนี่ มันก็จะขาดได้แป๊บเดียว ได้แล้วนะครับ ใช้เส้น curve อีกครั้งหนึ่งครับ เลือกสีเหลืองนะทีนี้ แล้วก็โค้ง โค้ง ไปตรงนี้ แล้วก็โค้ง โค้งสองที เสร็จแล้วก็ทำการเติมสีลงไป แบบนี้นะครับ เติมสีส้ม เติมสี ดำที่ดวงตา ที่หงอน ที่หาง เติมสีส้มที่ปากด้วยครับ ตรงสีดำตรงนี้หน่อย นะครับ แล้วก็ท้ายสุดเราก็ใส่ แววตา นะครับ แววตาของ เจ้านก Angry Bird นะครับ เราก็จะได้ นก Angry Bird สีเหลืองแล้วนะครับ